เดี๋ยวเราจะไปเรื่องของโปรแกรมมวย ONE 129กันเลยครับพี่พร้อมทัศนะ3ตัวตรงสักหน่อยหนึ่งต้นสัปดาห์
ขึ้นโปรแกรมมาเลยนะครับสำหรับ one ลุมพินี
นะครับสำหรับวันลุมพินี
129นะครับก็หลายคน
129ก็ หลาย
ได้เห็นโปรแกรมไปแล้วแหละนะครับวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคมนะครับที่
ได้เห็นโปรแกรมไปแล้วแหละนะครับวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคมนะครับ
เปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็มีกติกา
เปิดเผยออกมาก่อนหน้า ก็มีกติกา
MMA 2 คู่แล้วก็ที่เหลืออีก
MMA 2คู่แล้วก็
10 คู่เนี่ยเป็นกติกา
ที่เหลืออีก
muaythai ซึ่งก็น่าจะถูกใจ FC คอ muaythai เพราะว่าส่วนมากชอบ muaythai มากกว่าคิกบ็อกซิ่งนะครับโปรแกรมขึ้นมาเลยคู่หนึ่งเนี่ยเป็นกติกา MMA นะครับมาวินกีรันเต้จากฟิลิปปินส์นะครับเจอกับทางด้านอาลีอาฟูนะครับจากอิหร่านแล้วก็คู่ที่2กติกา MMA นะครับอารัสเตนะครับโวเดอร์นะครับน่าจะเป็นออสเตรเลียเจอกับทางด้านอาซัตเบกเออร์คินอฟนะครับจากอุซเบย์แล้วก็คู่ที่3กติกา muaythai ครับฮาเลออมจากเมียนมานะครับเจอกับทางด้านฮารุยุกิทานิสึจากญี่ปุ่นคู่ที่4ครับยูเซฟเฮมาติจากอิหร่านนะครับเจอกับเคนันเบลามอฟครับจากตุรกีแล้วก็คู่5ครับคัมภีร์เทวดาสิทธิคุณกลับมาแล้วครับหลังจากที่2ไฟต์ก่อนหน้านี้โอ้โหเจอของแข็งแล้วก็โดนน็อกมาไฟต์นี้ลดชั้นมาเจอกับทางด้านฮัมซาราชิตจากโมร็อกโกไม่รู้ลดชั้นหรือเปล่านะผมไม่เคยเห็นฮัมซาราชิตคนนี้เหมือนกันนะต้องไปหาดูฟอร์มหน่อย
ตาราชิตคนนี้เหมือนกันนะต้องไปหาดูฟอร์มหน่อย
ส่วนคู่เอกภาคอินเตอร์ครับเป็นทางด้านเฟอร์กัสสมิธครับเจอกับทางด้าน
ส่วนคู่เอกภาค เป็นทางด้านเฟอร์กัส เจอกับทางด้าน
ซาลาน
ซาลาน
อันเวซาบี
อันเวซาบี
นะครับ 118 ปอนด์โหถ้าไม่เก่งถ้าไม่มีดีคงไม่ได้เป็นคู่เอกภาคอินเตอร์นะ
นะครับ 118 ปอนด์ ถ้าไม่เก่งถ้าไม่มีดีคงไม่ได้เป็นคู่เอกภาคอินเตอร์นะ
น่าจะมีของทั้งคู่แล้วเนี่ย
น่าจะมีของทั้งคู่แล้วเนี่ย
ส่วนคู่7 ครับเพชรชาคิดแกวินยิมครับเจอกับยอดอนุชาปอประจันศรี
ส่วนคู่ 7 ครับเพชรชาคิดแกวินยิมครับเจอกับยอดอนุชาปอประจัน
แล้วก็สมานชัยสอสมหมายครับเจอกับตำนานไทย
แล้วก็สมานชัยสอสมหมายครับเจอกับตำนานไทย
PK เล็กเฟิร์สเฮาส์
PK เล็กเฟิร์สเฮาส์
หรือว่านิโกลูกชายพ่อวันฉลองนะครับกลับมาแล้วนะสำหรับนิโกตำนานไทยนะครับบราซิลเอกเมืองนนท์ครับ
หรือว่านิโกลูกชายพ่อวันฉลอง กลับมาแล้วนะสำหรับนิโกตำนานไทย บราซิล